Hola boy เซบู ผมปอน RIFEGUARD ครับ ก็กลับมากับเกม F1 manager อีกครั้งครับ แม่ถึงกับขำเลยนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดตัวแบบนี้มานานแล้วนะครับ ก็คิดถึงเพื่อนๆ มากๆนะครับ แม่ไม่ได้ทำคลิปลงนานเลยครับ เอ่อแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ comeback กลับมาเล่น F1 manager ครับ หลังจากที่เหมือนมีคนแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเรียกร้องนะ อยากให้ผมเนี่ยกลับมาทำคลิปเกมนี้กันหลายคนเลยนะครับ มีคอมเมนต์หลังไมค์มานะ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องสารภาพก่อนนะครับว่าเกม F1 manager เนี่ยผมแทบแบบคือไม่ได้เล่นเลยนะ ตั้งแต่ปีใหม่เนี่ยผมได้เล่นล่าสุดก็น่าจะช่วงมกรานะ ประมาณ สองสาม ตานะครับ โดยหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ จะเล่นแต่ พี ซี เอ็ม นะ แต่ผมก็ไม่ได้ทำคลิปลงเท่าไหร่นะครับ โอเคสำหรับการแข่งเนี่ยผมก็ได้ไปลองเล่นมาตาสองตานะ แล้วก็รู้สึกว่าทัวร์สูงๆเนี่ยผมแทบจะไม่ชนะแล้วนะครับ เนี่ยสำหรับเซตนักแข่งผมก็จะใช้ปีล่าสุดเป็นลูวิสทุยลูวิสแฮมิลตันครับเลเวลสามแล้วก็คิมิไรโคเนนครับที่เลเวลหกนะ แล้วก็ค่าพลังของรถนะครับ ส่วนประกอบต่างๆก็ตามนี้ครับ The Feature Sliders Base Blazer Compressor แล้วก็ The Stickler นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยไปลองแข่งดูเชิงอีกสักตาเนาะสำหรับการเล่นครั้งนี้ครับ โอเค ผมเนี่ยได้ลองไปแข่งแบบเนี่ยทัวร์ห้าทัวร์หกคือเอาปีล่าสุดไปแข่งเนี่ยมันไม่ชนะนะครับ แต่เอาปีเก่าไปแข่งชนะอยู่นะ ผมจะโฟกัสเป็นทีมปี สองพันยี่สิบ เป็นหลักแล้วกันนะครับ โอเค ไปที่ทัวร์สี่เลยครับสำหรับทัวร์สี่ทัวร์สามทัวร์สองทัวร์หนึ่งเนี่ยการเลือกเซตนักขับแล้วก็ส่วนประกอบของรถที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ มันก็เหมือนจะยังมีโอกาสชนะอยู่บ้างนะ แต่ถ้าเป็นทัวร์สูงๆเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเหมือนตัวเกมเขาก็มีการปรับเปลี่ยน น่าจะปรับเปลี่ยนความสามารถของนักขับเยอะพอสมควรนะครับ ค่านู่นค่านี่อะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวผมก็ต้องไปจับจุดการเล่นใหม่ครับ โอเคสำหรับสนามนี้ครับ สุ่มมาที่เมลเบิร์นกรังปรีเซอร์กิตนะครับ แล้ว qualify แบบนี้ครับ อืม ได้อันดับเจ็ดกับสิบสามครับโอ้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ อืมสำหรับนักขับที่ผมใช้เนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ายาง soft ได้แค่ สองถึงสาม รอบนะ ซึ่งผมถือว่าได้น้อยมากนะครับสำหรับตอนแรกนะ ผมก็จะแนะนำให้ใช้เป็นยาง hard ไปเลยนะครับ มีโอกาสขับได้ สามถึงห้า รอบนะครับ เพราะว่าจำนวนรอบ แปด รอบเนี่ย การใช้ยาง soft ที่มันได้จำนวนรอบน้อยๆเนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้มนะครับ มันจะเสี่ยงที่เราจะเข้า pit มากกว่า สอง ครั้งนะครับ เออ การเข้า pit ที่ดีที่สุดนะสำหรับผมนะคือการเข้าต่อสนามนะครับแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็พอนะครับ การเข้าเยอะกว่า สอง ครั้งเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอืมแล้วแย่แล้วครับดู แม่เซตนักขับที่ผมเอามาครับคิมิไรโคเนนครับโลวิสแฮมิลตันครับโอ้โห qualify อันดับห่างกันนะครับแต่พอขับไปสักพักเนี่ยอันดับดันมาติดกันครับอืมแล้วเจอคู่ต่อสู้เป็นอเล็กซานเดอร์อัลบอนครับ มาพร้อมกับคิมิไรโคเนนเหมือนกันครับของเขาหรืออยากใช้เป็นยาง hard กับ soft ครับแม่ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผม <laughs> มีโอกาสแพ้สูงแล้วนะฮะ คือเราดูตัวเกมดูการ qualify การขับเบื้องต้นเนี่ยเราก็พอจะรู้แล้วนะครับ qualify ไม่ค่อยสวยครับ แล้วก็พอมาแข่งจริงมันก็ อันดับ drop ลงมาด้วยครับสำหรับคิมิไรโคเนนนะ ห่างกับเลวิสแฮมิลตันแค่อันดับเดียวครับไม่ค่อยดีครับ เพราะเวลาที่ยางเสื่อมนะครับยางหมดเนี่ยมันมันมีโอกาสที่จะเข้า pit พร้อมกันนั่นเองนะฮะ โอเค สำหรับเบื้องต้นตอนแรกเนี่ยเราก็ขับชิวๆไปก่อนครับ ขึ้นรอบที่สามขึ้นสี่ครับโอ้แต่คิมิไรโคเนนเขาเข้า pit ก่อนครับ แล้วเลือกเปลี่ยนเป็นยาง hard ครับ มาในสนามที่อันดับสิบเอ็ดครับของเขาครับตามหลังเลวิสแฮมิลตันของผม อืมแต่ว่ารอบต่อไปเนี่ย ผมอาจจะให้คิมิขับ save ยางไปก่อนครับแล้วให้ ทางด้านเลวิสแฮมิลตันเนี่ย อืมอาจจะต้องลองเสี่ยงครับใช้ยาง soft เพื่อที่จะทำอันดับให้มันสูงๆนะครับลุ้นให้ แฮมิลตันเนี่ยสามารถแซงได้เยอะๆในสนามนี้แล้วกันนะครับ โอเคเร่งเข้า pit ไปเลยครับส่วนคิมิไรโคเนนก็ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองครับจากสีเขียวเมื่อกี้แล้วก็ ใช้เป็นยาง hard แล้วกันครับ คือแผนคือแผนผมเนี่ยจะให้คิมิไรโคเนนนะครับเปลี่ยนยางแค่รอบเดียวส่วนแฮมิลตันเนี่ยเปลี่ยนสองรอบครับเป็น soft กับ soft นั่นเองนะ ส่วนคิมิก็ เป็น hard รอบเดียวครับโอเค ประมาณนี้ครับอเล็กซานเดอร์อัลบอนเขาขึ้นมาเป็นอันดับสี่ครับ แล้วก็น่าจะเข้า pit รอบเดียวกับของคิมิไรโคเนนผมนะอเล็กซานเดอร์อัลบอนครับ คิมิไรโคเนนเขาตามมาที่อันดับเก้าครับ เอาจริงคือมีโอกาสแพ้สูงแล้วนะ อืมไม่เป็นไรครับ คือการแพ้เนี่ยสำหรับเกมนี้คือมันไม่ได้เสียหายนะทุกคนเราแค่เสียเงินนะครับแค่นั้นเองนะ แล้วก็อีกอย่างคือเราก็จะได้เปิด อ่าเขาเรียกว่าอะไรกล่องฟรีนะถ้าเราเล่นบ่อยๆนะครับ หลักสำคัญคือเราพยายามเล่นบ่อยๆเพื่อที่จะเปิดกล่องฟรีเยอะๆนั่นเองนะ ในหน้าแรกอะที่มันอยู่ตรงมุมขวาล่างอะเออเดี๋ยวผมพาไปให้ดูแล้วกันนะ พยายามเล่นบ่อยๆครับขยันเล่นนะ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเนี่ย มันก็ เต็มความสามารถของเราแล้วอะนะฮะ ตอนนี้ของผมก็อยู่ที่อันดับ แปด กับ เก้า ครับ แล้วผมให้ทางด้านเฮมิลตันเนี่ยขับ save ยางนิดนึงครับ เพราะว่า ขึ้นรอบที่ หก ขึ้น เจ็ด เนี่ย ยางเหลือไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับ แล้วก็รอบต่อไปจะให้คิมิ ทุย เลวิสเฮมิลตันครับ เข้าไปเปลี่ยนยางเป็นยาง soft อีกครั้งครับ ส่วนคิมิก็ยิงยาวไปเลย น้ำมันก็ ตอนนี้เลเวลนักขับทั้งสองคนของผมเนี่ยคือ stat อ่า fuel management นะครับ หรือการจัดการน้ำมันมันก็น้อยนะ ผมอาจจะเดี๋ยวอาจจะต้องลองปรับเปลี่ยนนักขับนิดนึงนะครับ เน้นเป็นค่าการจัดการยางดีกว่าเนาะ Tire Management นะครับ โอ้โห เลวิส แฮมิลตันครับ ยางหมด ย่ำแย่แล้วครับ โอเค รอบสุดท้ายแบบนี้ครับ ก็น่าจะแพ้นะ สำหรับตานี้ครับ เพราะว่าคิมิราโคเนนเขาเพิ่งเข้า pit เมื่อกี้ครับ แล้วก็ยางเต็มด้วย ส่วนอัลบอนเนี่ย ใช้ยาง soft ครับ อยู่อันดับ สี่ แล้วเขาก็มีโอกาสขึ้นที่ สาม หรือเปล่า อืม กำลังบี้อยู่กับอันดับ สาม ครับ เป็นใครเอ่ย คิมิไรโคเนนยาง hard ครับของบอทนะ แต่เขาก็แซงไม่ได้นะฮะ ดู แล้วก็น่าจะเข้า pit ในรอบสุดท้าย อืม มีโอกาสหรือเปล่าครับเนี่ย ต้องให้ลองเร่งทั้งสองคันครับ ไป ลุยครับ โอ้ แต่แฮมิลตันผมครับ อยู่ที่อันดับ สิบเอ็ด นะฮะ เพิ่งแซงได้เมื่อกี้ น่าจะไม่ไหวแล้วครับ แม่ คิมิเป็นยาง hard ด้วยครับ รอบสุดท้ายแบบนี้ ส่วนอัลบอนเขาเป็นยาง soft นะ แซง น่าจะแซงได้ครับ ดี เปิด ดี อาร์ เอส ครับ เทอร์โบตีคู่กันมา อัลบอนน่าจะแซงได้ครับ ยางเขาแรงกว่านะ ได้ไหม อืม คิมิผมยังบัง บังลายดีครับ แล้ว แล้วเรียบร้อยครับ โดนแซงไปแล้วครับ นี่ฮะ ข้อดีของยาง soft คือมันจะแรง โอ้โห แล้วแฮมิลตันครับ โอ้โห ดู แรงเหมือนกันนะเนี่ย แซงขึ้นมาอันดับเก้าได้ครับ เมื่อกี้ยังอยู่ที่อันดับสิบกว่ามั้งนะฮะ สิบเอ็ด สิบสอง อยู่เลยครับเมื่อกี้ แม่นี่ฮะ ยังสูสีครับ สามสิบ กว่า อืม แล้วเป็นเขาที่ชนะไปได้ครับ แล้วก็ลูกเล่นใหม่ที่ตัวเกมเพิ่มขึ้นมานะครับ อ่า นับจากครั้งล่าสุดที่ผมเคยลงคลิปไปนะ แล้วปัจจุบันเนี่ยเพิ่งเพิ่มเข้ามาก็คือ debrief ตรงนี้ครับนี่ ตรงซ้ายล่างนะ พอกดเข้าไปดูเนี่ยเราก็จะสามารถเช็คได้นะว่า stat ของรถของอะไรแบบเนี้ยนักขับใครดีกว่าอะไรยังไงครับ โอ้ ของคู่ต่อสู้เราดูครับ เลเวลสิบกันหมดเลยนะครับ ส่วนประกอบของรถนะ ก็มี สาม อันที่เหมือนกันครับ อันด้านบนนะ พวก The Feature Sliders Base นะครับ เลเวลสูงกว่า ฉะนั้นเป็นธรรมดาครับ ของเขาดีกว่านะ แล้วก็เลเวลของนักขับก็เท่ากันครับ เลเวลหก แต่ว่า อเล็กซานเดอร์ อัลบอนเขาก็ เลเวลหกเหมือนกันครับ โอเค แม่ สำหรับตาแรกครับ แพ้ไปแบบ เหมือนจะเกือบขาดนะครับ ใกล้จะขาดลอยเหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนนักขับแล้วกันนะ อืม คือทั้งสองคนเนี่ย เท่าที่สังเกตนะครับ คือค่า time management เนี่ยน้อยมากเห็นไหม เลวิส แฮมิลตันครับ เลเวลสาม มีการจัดการยางแค่ สี่สิบ เองนะฮะ ส่วนไลโคเนนเนี่ย ห้าสิบเก้า นะ ฉะนั้นอาจจะลองเปลี่ยนไหม อืม ใครเยอะบ้างครับ เออ โรเมนโครชองก็น่าสนใจนะดู ค่า time management กับ fuel management ครับ อืม เอาไปแทนแฮมิลตันเลย แล้วก็อีกคนเหมือนจะเป็นเซบาสเตียนเวทเทลมั้ง นี่ครับ ค่า time management ครับ สูงกว่าคิมิไรโคเนนนะ ผมก็อาจจะใช้ประมาณนี้นะครับ ทั้งสองคนนะ คือแรกๆเนี่ยเราอาจจะเน้นเรื่องของการจัดการยางแล้วไปก่อนนะครับ ส่วนนักขับคนอื่นนะครับเซอร์คิโอเปเรสเลเวลห้า ค่าการจัดการยางน้อยครับ แล้วก็เหมาะกับการแข่งสนามเปียกนะ อเล็กซานเดอร์อัลบอน ค่าอื่นสูงหมดครับ ยกเว้นการจัดการยางครับ เอาไว้แข่งสนามเปียกเหมือนกันนะดู Wet Weather Ability ครับค่อนข้างสูงเลย โอเค เดี๋ยวลองไปดูอีกสักตาครับ แม่การเปลี่ยนนักขับทั้งสองคนแบบนี้ครับ ไปที่ซีรีส์สี่เหมือนเดิมแล้วกันเนาะ โอเค ลุยครับ ขอเป็นสนามอื่นบ้างนะครับ ไม่เอาเมลเบิร์นแล้วนะ <laughs> จะได้หลากหลายนะครับ โอเค สุ่มเจอกับใครครับ เป็นคุณจอห์นนี่ รูอิส อลองโซครับ โอ้ คนนี้เขา qualify ผ่านทัวร์นาเมนต์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราไปกันที่สนามบาเรนอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับ ประเทศบาเรนครับ สนามนี้เนี่ย ผมชอบนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจบไวนะฮะ สนามไม่ค่อยยาวมากนั่นเอง ไปดูกัน qualify ครับ จบยังไง จบยังไง อื้อหือ มีโอกาสแพ้อีกแล้วครับแม่ โอ้โห ยังไงดีครับ อืม โอเค อาจจะใช้ยาง hard ไปเลยครับทั้งสองคัน โอ้โห แล้วเวทเทลเนี่ย qualify ได้อันดับต่ำเกินนะครับ โอ้โห กลับมาเล่นครั้งนี้ครับ ต้องบอกว่า ฟอร์มตกไปเยอะเลยนะครับ เพราะว่าคือคนที่เขาเล่นบ่อยๆเนี่ย ที่ระดับเดียวกับผม ของเขาอาจจะดีกว่าผมไปเยอะแล้วประมาณนี้นะฮะ ผมเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยก็อาจจะเสียเปรียบเรื่องความขยันในการเล่นไง การเอากล่องฟรีอะไรแบบนี้นะฮะ ของเขาก็จะนำไปก่อนแล้วเอง นั่นเองนะฮะ แล้วเวทเทลก็ขึ้นมาที่ สิบห้า ได้ครับ สวยเลย ส่วนโรเมนโครชองครับ ยังติด top สิบ อยู่ที่อันดับ เก้า ครับผม คู่ต่อสู้เป็นใครผมยังไม่เห็นเลยนะ อ๋อ โรเมนโครชองกับคิมิไรโคเนน น่าสนใจครับ โครชองเป็นยาง soft ส่วนไรโคเนนของเขาเป็นยาง hard ครับ ใช้ยางสลับ อืม ค่อนข้างทำได้สวยเลยครับสำหรับคู่ต่อสู้ครับ แล้วขึ้นรอบที่สองขึ้นสามครับ โรเมนโครชองยังเป็นอันดับเดิมครับ เวทเทลก็อันดับ สิบห้า ครับผม โกชองจะโดนแซงหรือเปล่าครับ อันดับสิบใครเนี่ย โอ้โห มันเบียดจัง โอ้ อเล็กซานเดอร์อัลบอนนั่นเองครับแม่ ใช้ยาง soft นะก็เลยแบบ มันจะแรงกว่ายาง hard นะ แม่ โอเค โอ้ แล้วเหมือน bot ครับ มีคันนึงขึ้นควันขาวแล้วครับ อันดับที่เท่าไหร่ สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม นะครับ เป็นใครอ่ะ โอ้ ดานิเอล ริคาโดครับ แม่ตัวจี๊ดแห่งวงการ เอฟ วัน นั่นเองนะฮะ สายฮาคนนี้ ดานิเอล ริคาโด โอเคครับ สำหรับการใช้ยาง hard ของผมเนี่ย มันจะได้เปรียบตรงที่จำนวนรอบเยอะกว่าครับ ฉะนั้นผมก็อาจจะใช้แท็กติกเป็นการเปลี่ยนยางรอบเดียวนะครับ ในสนามนี้นะ เข้า pit แค่รอบเดียวนั่นเองฮะ แล้วโกรชองก็ทะลุขึ้นไปเป็นอันดับเจ็ดครับ ส่วนเวทเทลก็ติด top สิบ ครั้งแรกครับ โอเค ค่อนข้างสวยครับ โรแมนโกรชองยาง soft ตามโกรชองของผมอยู่ครับ แล้วเขาพยายามเปิด ดี อาร์ เอส Turbo ครับ จะแซงผมให้ได้ครับ แต่ก็ยังไงครับ บี้กันอยู่ครับโกชอง ผมไม่แซงครับ นี่ อาจจะต้องมีการเปิด ดี อาร์ เอส นิดนึงครับ ขู่นิดนึงไงไม่ยอมให้แซงครับ ปาดสวย โกชองบังลายได้ดีครับ แล้วรอบนี้ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นยาง hard อีกรอบแล้วกันครับ นี่เขาจะเข้าเหลี่ยมในแต่แซงไม่ได้ไงดูเมื่อกี้ไอคนนี้มันร้ายเว้ยเฮ้ย คุณอลองโซ่ฮะ จะพยายามแซงไง โอเค สำหรับรอบนี้ผมเปลี่ยนเลยดีไหม ยางมันเหลือแบบ โอเค เปลี่ยนเลยแล้วกันครับ โอ้ แล้วโกชองก็แซงผมได้แล้วนะ ก็คงต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ รอบที่สี่ขึ้นห้า ผมว่าน่าจะได้อยู่มั้ง ได้ลุ้นอยู่นะฮะ โอเค โครชองน้ำมันเหลือเยอะกว่าทางด้านเวทเทลครับ ให้เร่งเข้า pit ไปเลยครับ ส่วนเวทเทลก็น่าจะมาถึงแล้วโกรชองออกไปพอดีนะ หรือเปล่าครับ ปุ๊บ อือหือโอเคครับ พอดี โกรชองอันดับแปดครับ เปิด ดี อาร์ เอส บี้ไปเลย โค้งแรกครับก็ประมาณนี้ครับ ส่วนเวทเทลก็เปิดตามมาเหมือนกันครับ หลังจากออกจาก pit ประมาณนี้ครับ โอเค คือผมไม่ห่วงเรื่องน้ำมันนะ น้ำมันเนี่ยมันยังไงมันก็เหลือนะครับ แต่ว่าเรื่องของการจัดการยางเนี่ย เป็นปัญหานะสำหรับผู้เล่นแรกๆนะครับ ที่เริ่มเล่น ทุย เริ่มเล่นตอนแรกเนี่ยจะแบบมีปัญหาในการเปลี่ยนยางว่าจะเปลี่ยนรอบไหนอะไรไงดีอะนะฮะ จริงๆคลิปเก่าผมก็เคยบอกนะสำหรับเทคนิคอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมว่าเทคนิคที่ผมบอกมันอาจจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วนะ มันไม่สามารถใช้ step เดิมได้แล้วนะครับ ตัวเกมปรับเปลี่ยนไปเยอะครับ โอเค รอบที่หกขึ้นเจ็ดครับ ทั้งสองคันของผมก็ อันดับแปดกับเก้านะ ค่อนข้างทำได้ดีครับ คู่ต่อสู้เป็นสองกับสี่ และคิมิไรโคเนนของเขาน่าจะเข้า pit ในรอบนี้นะผมว่า เพราะว่ายางเขาเหลือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ น่าจะประมาณ สี่สิบ เกือบ สามสิบ ละสำหรับอันดับสองของเขานะ นั่นครับเข้าพิทไปแล้วครับ ส่วนของผมก็ยิงยาวไปเลยนะครับ อีกสองรอบน่าจะสบายๆนะ ถ้าคือผมขับแบบ ไม่เปิดเทอร์โบอ่ะ ไม่เปิด ดี อาร์ เอส แบบขับสีแดงอ่ะ ยังไงมันก็เหลือๆนะครับสำหรับนักขับผมนะ อืม แต่มีโอกาสแพ้สูงแล้วครับ <laughs> เพราะว่าโรเมนโครชองของคู่ต่อสู้เนี่ยยาง hard เหลือเยอะกว่านะ คือเขาก็สามารถยิงยาวเข้าเส้นชัยได้เลยนะครับแม่ส่วนคิมิไรโคเนอันดับห้าก็เพิ่งเข้าเมื่อกี้นะครับ ก็ แพ้เช่นเคยครับตานี้ แม่ โอเค แต่ผมถือว่าสองคนเนี่ย นักขับที่ผมเลือกนะโรเมนโครชองกับเซบาสเตียนเวทเทลเนี่ย เหมือนภาษีจะดีกว่าคู่นักขับที่ผมเอามาแข่งตามเมื่อกี้นะครับ เนี่ยจบที่อันดับเจ็ดกับเก้าอ่ะ top สิบอ่ะค่อนข้างสวยนะ แต่เวทเทลอาจจะมีปัญหาเรื่องการ qualify นิดนึงนะครับ โอเคเปิด ดี อาร์ เอส ไปเลยครับ แพ้ครับผมตานี้แต่ก็ทำให้ดีที่สุดครับโอ้ของเขาก็เปิดเหมือนกันครับไม่พลาดอยู่แล้วครับอันดับสามกับอันดับสี่ ใส่อีกสักคันสองคันครับเอาหน่อยเพื่อนโรเมนโครชอง อันดับหกเป็นชาลส์เลอแคลร์หรือเปล่าอ๋อเป็นเซบาสเตียนเวทเทลครับ แล้วก็แซงเรียบร้อยครับเวทเทลเป็นอันดับเจ็ดแล้ว ส่วนเวทเทลของผมครับก็จบที่อันดับเก้านะ เรียบร้อยครับแม่ แข่งสองตาติดแบบนี้ครับแล้วได้แค่ สามสิบห้าแต้มครับโอ้โห แพ้สองตาติดแล้วครับแต่ไม่เป็นไรนะไม่ต้องซีเรียสนะครับก็แค่เสียเงินนะอืมโอเค กล่องฟรีโฆษณาฟรียังไม่ได้ดูเลยครับ เนี่ยไอ้ตรงที่ผมบอกนะเวลาที่เราแข่งไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้ race crate เนี่ยเห็นไหม มุมขวาล่างที่ผมกดเนี่ยนะฮะ มันก็จะเพิ่มเรื่อยๆเวลาเราแข่งนะครับต่อให้แพ้หรือชนะเราก็จะได้กล่องฟรีเนี่ยตลอดนะครับผมเราก็เล่นไปแบบไม่ต้องซีเรียสนะ จะได้ฟาร์มของฟาร์มอะไรกันไปนะครับจับจุดการเล่นกันไปนะ เดี๋ยวผมแถมอีกสักตาแล้วกันนะครับห่างหายไปนานนะแล้วก็ เพื่อนๆเนี่ยค่อนข้าง เฝ้ารอการกลับมาของ F วัน Manager นะครับ อีกตาหนึ่งเดี๋ยวผมเอา ฮามิลตันกับ อัลบอนไปแข่งสนามซีรีส์สามดีกว่าครับเออสนามเปียกอะ สนามที่มันฝนตกอะโอเค น่าจะชนะอยู่นะ เพราะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยค่อนข้างภาษีดีครับ เวลาเอาไปแข่งในสนามที่ แบบฝนตกนะแต่เราก็ต้องลุ้นอีกนะครับว่าสภาพอากาศของแต่ละสนามเนี่ยมันจะสุ่มมาเป็นยังไงนะ ขอให้ฝนตกแล้วกันครับสำหรับครั้งนี้ โอ้สุ่มเจอคุณเกส เก้าห้าสองหกห้าห้า ครับ ดีกรี qualify ด้วย ทัวร์นาเมนต์สนามนี้ผมไม่เคยแข่งครับ เหมือนจะมาใหม่หรือเปล่าครับ circuit อะไรฮะ แซนวูดอะไรสักอย่างนะแม่ไม่เคยแข่งครับ โอ้สนามใหม่ครับสวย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  เป็นการเจิมสนามใหม่ครับแล้ว qualify แบบนี้สวยครับ แฮมิลตันครับเนี่ยต้องยอมในเรื่องของ การ qualify นะแฮมิลตันทำได้ดีครับ แต่ว่าเพิ่งเลเวลสามไงการขับระยะยาวมันก็อาจจะไม่ดีเท่าเลเวลสูงกว่านี้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ฝนจะไปตกในช่วงที่สอง ผมไม่แน่ใจไงว่าฝนจะตกนานแค่ไหนกว่าฝนจะตกอะ่ะ เอาเป็นยาง hard แบบ safe ไปก่อนแล้วกันครับเผื่อมันเป็นแบบโอ้แป๊บเดียวเองผมพลาดละ เนี่ยเขาบอกว่าอีกห้าสิบหกวินะครับฝนจะตกแล้วผมใช้เป็นยาง hard นะ อืมจริงๆถ้าใช้ยาง soft ก็ได้นะครับเพราะว่าแป๊บๆมันก็ต้องเข้าไปเปลี่ยนเป็นยางแบบ ยางสีฟ้าสำหรับการขับบนสนามเปียกอะ่ะเออ สักประมาณ รอบกว่ามั้งนะโอ้โห น่าจะแพ้แบบสามตาติดเลยนะครับกลับมาเล่นครั้งนี้นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เกมมันก็คือเกมนะครับเราก็อย่าไปซีเรียสนะเล่นเพื่อความสนุกความบันเทิงครับโอ้ออบอนเขาขึ้นมาอันดับสี่แล้วครับ จะเร่งแซงด้วยโอ้โห ใจมันได้จริงๆเลยครับคนนี้นี่ อยากให้ผมเอาจริงบ้างนะถ้าของผมถึงเนี่ยผมแบบ แซงให้ยับอะผมบอกเลย อันดับหนึ่งกับสองก็เป็นแฮมิลตันใช่ไหมครับกับแม็กซ์เวอร์สแตปเพนครับเนี่ยสองคนนี้ผมว่าโหดสุดในเกมละ ถ้าใครมีนะครับใครเจอในร้านค้าก็ใช้ธนบัตรซื้อเก็บไว้เลยนะฮะแฮมิลตันแล้วก็แม็กซ์เวอร์สแตปเพนครับ รองลงมาก็จะเป็นคิมิไรโคเนนนะฮะ เนี่ยใครเก่งไม่เก่งเราดูจากในบอทได้เลยนะเห็นไหมเนี่ย เวทเทลอัลบอนคิมิไรโคเนนอะไรพวกเนี้ยเก่งหมดเลยนะครับเราซื้อเก็บไว้เลยนะ อืม แล้วฝนก็จะตกแค่ ห้าสิบวิเองเหรอดูดิ เนี่ยสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ดเห็นเวลาไหมครับมันนับถอยหลังเนี่ยแล้วก็ความชื้นบนสนามมันก็ มันก็เพิ่งแค่จะยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองอะ แบบนี้ก็ไม่แน่นะผมอาจจะมีลุ้นนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ฝนตกไปแล้วเนี่ยผมว่าความชื้นมันไม่น่าจะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะดูตรงหยดน้ำที่คำว่า light rain เห็นไหมฮะ มันเป็นความเปียกบนถนนนะ พอเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ยการใช้ยางสีฟ้ามันจะขับได้ช้ามากๆนะครับพยายามกะให้พอดีกับพอมันเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเราเข้าพิท เพื่อไปเปลี่ยนเป็นยาง soft ยาง hard ประมาณนี้นะครับมันจะทำให้เราขับได้เร็วนะฮะ อีกสิบวิครับฝนจะหยุดตกละ น่าจะได้ลุ้นอยู่นะตานี้นะฮะ และที่สำคัญคือแข่งแค่เจ็ดรอบนะ โอเคแฮมิลตันก็ผ่านรอบนี้ไปก็เปลี่ยนเป็นยาง hard เหมือนเดิมครับ ของเขาเนี่ยอัลบอนเลือกเปลี่ยนเป็นยาง wet เขาค่อนข้างเสียเปรียบนะเพราะว่า ความชื้นในสนามครับเริ่มลดแบบเร็วมากเห็นไหมครับอีกสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ลดลดเร็วมากครับ โอเค อีกหนึ่งนาทีกว่าครับกว่าที่ ฝนจะตกอีกครั้งครับ ไม่แน่ครับตานี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมันเป็นจังหวะของของบอทของเกมโอ้โห เนี่ยแล้วผมก็จะแพ้เพราะเพราะแบบเนี้ยการ breakdown เนี่ยนะ <laughs> แม่ แฮมิลตัน breakdown ครับแพ้แน่นอนครับแบบนี้ เพราะว่าเอาบอลเข้าไปจ่อตูดแน่นอนครับนี่ครับโอ้โหเสียเวลาเลยครับ ออกมาแล้วครับแฮมิลตันจบที่อันดับ สามสวยครับ เอาบอลก็ top สิบเหมือนกันครับแต่เป็นอันดับเก้าครับโอเค อืมผมก็ให้ทั้งสองคันเนี่ยเปิด ดี อาร์ เอส ยาวไปเลยนะครับ เอาบอลอันดับหนึ่งครับของเขา แล้วก็คิมิไรโคเนนอันดับเจ็ดครับ ใช้เป็นยาง wet ทั้งสองคันนะ แต่อีกสิบกว่าวิคือฝนก็จะตกอีกแล้วอ่ะอืมจังหวะผมเนี่ย ไม่ค่อยดีนะจังหวะการเปลี่ยนยางไม่ค่อยดีนะครับ ผมว่าผมน่าจะแพ้แล้วเอาบอลเขาเข้าไปเปลี่ยนเป็นยาง wet หรือเปล่า นี่ครับ ของเขาทำได้สวยนะทำได้สวยกว่าผมเยอะเลยครับ อืมคิมิไรโคเนนเขาก็เป็นยาง wet อยู่แล้วครับ ไม่แน่นะครับ มีโอกาสพลิกไปพลิกมาครับแต่ผมว่าผมแพ้แล้วนะฮะ รอบสุดท้ายแต่ของเขาเป็นยาง wet ทั้งคู่ครับในขณะที่แฮมิลตันกับอัลบอนผมเป็น ยาง hard นะแม่ โอ้มีกระตุกนิดนึงครับบอลนะดี โอ้แบตจะหมดครับแม่ผมก็ว่าทำไมมันสั่นๆโอเคจบที่อันดับสองกับแปด เหลือรอบสุดท้ายครับ อืมลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้นแต่ผมว่าผมแพ้นะเอาจริงๆเนี่ยคะแนนเท่ากันละแล้วก็ถ้าเกิดเขาแซงได้สักคันหรือหรือสองคันอ่ะผมก็จะแพ้ละเห็นไหมฮะ คิมิไรโคเนนกับอัลบอนเขาก็แซงได้ครับ โอ้โหแพ้ยับครับผมสามตาติดเลยทุกคน เร่งครับเร่งเร่งเร่งทำให้ดีที่สุดครับ แต่ผมดีใจนะได้แข่งสนามนี้นะฮะสนามที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับหรือว่าฮอลแลนด์นั่นเองนะ เออสวยดีนะครับไม่เคยแข่งเลยนะ เป็นแบบทางโค้งค่อนข้างเยอะนะครับ เอาบอลจะแซงไม่ให้แซงไงดักไว้เอาบอล แฮมิลตันดักไว้ครับ แล้วอันดับหนึ่งหรือเปล่า ดีนะได้อันดับสองครับเอาบอลเขาจะพยายามจะแซงผมคิดว่าจะแซงได้นะแต่ว่า สุดท้ายก็เป็นผมได้อันดับสองครับแล้วเอาบอลแซงได้สักคันไหมฮะ เหมือนจะกระตุกครับแล้วเจ็ดแล้วโอ้โหอันดับไม่เปลี่ยนครับ อืมนิดเดียวดูฮะ สี่สิบสองต่อสี่สิบเอ็ดแต้มครับผม แม่ แพ้ยาวๆครับไปดู debrief ซะหน่อยนะ ว่านักขับเขาแบบเลเวลไหนนะครับ อืมก็เป็นคิมิไรโคเนนกับอัลบอนนะครับ อืมเหมือนสองคนนี้เนี่ยควรจะเลือกใช้กันเยอะนะไรโคเนนกับอัลบอนนะครับแล้วก็ ส่วนประกอบของรถของเขาเน้น grip ครับ แล้วก็โอ้ average pit stop time ครับ คือเวลาในการเข้า pit ของเขาเนี่ยเฉลี่ยน้อยมากดูดิ หนึ่งจุดแปดเก้า วิต่อการเข้าไปเปลี่ยนยางอะ่ะ ในขณะที่ของผม สาม กว่าวิครับ อืม ก็เป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกันครับ โอเคครับสำหรับการกลับมาเล่น F1 Manager ครั้งนี้ครับ ต้องบอกว่าผมเนี่ยห่างหายไปนานนะ แล้วก็เทคนิคที่ผมเคยใช้เนี่ยก็อาจจะต้องกลับไปศึกษาใหม่นะครับ เพราะว่าตัวเกมอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเหมือนตัวเกมเขานับถอยหลังสู่ซีซั่นใหม่นะครับ ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีนักขับปรับเปลี่ยนนะครับ ผมก็เฝ้ารอนะ หวังว่าตัวเกมเวอร์ชันใหม่จะน่าสนใจกว่านี้ครับ แล้วก็นี่ครับกล่องฟรีที่ผมบอกครับ เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเราก็จะเปิดได้ครับ Race Crate Open ไปเลยของฟรี จะได้อะไรบ้างมาดูกันครับ ได้เป็นเงินครับ สี่หมื่นห้าพัน โอ้โห เงินเยอะไม่รู้จะเอาไปไหนแล้วครับเนี่ย แล้วก็ธนบัตรครับ อันนี้สำคัญนะ เอาไปซื้อของในร้านค้าครับ ส่วนประกอบของรถ Gearbox Lance Stroll Rear Wing Control ครับ แล้วก็ Lando Norris คนสุดท้าย โอเคครับสำหรับคลิป F1 Manager นะครับ ผมก็มาเล่นให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ คิดถึงนะครับ แล้วก็ชื่นชอบสไตล์การพากย์การเล่นของผม ก็สามารถให้กำลังใจผมได้ง่ายๆ ด้วยการกดไลค์คลิปตัวนี้นะครับ ชีวิตมันก็เหมือนกับเกมจงใช้ให้มีความสุขและสนุกกับมันโดยไม่เบียดเบียนคนอื่นนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม See ya boys Woohoo yeah.